พระเจ้าตากสิน กษัตริย์นักรบถูกกอบกู้ชาติ แต่ต้องจบลงด้วยโศกนาฏกรรม หลังกรุงศรีอยุธยาถูกเผา บ้านเมืองพังพินาศ ท่ามกลางซากปรักหักพังของแผ่นดิน ชายผู้หนึ่งลุกขึ้น ถือดาบ ฝ่าควันไฟ เพื่อกอบกู้ชาติไทย เขาไม่ใช่เจ้าฟ้าหรือเจ้าแผ่นดิน แต่กลับกลายเป็นพระมหากษัตริย์ด้วยเลือดเนื้อและหัวใจ เขาคือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นักรบผู้กู้ชาติที่กลับจบชีวิตลงด้วยชะตากรรมอันน่าปริศนา และเบื้องหลังความเปลี่ยนแปลงของราชอาณาจักร มีชายอีกคนผู้กลายมาเป็นกษัตริย์องค์ต่อไป ชายผู้นั้นคือเจ้าพระยาจักรี ผู้นำการเปลี่ยนผ่านสู่ยุครัตนโกสินทร์ ชาติพัง ชายผู้ลุกขึ้นฝ่าความพินาศ ปีพศ สองพันสามร้อยสิบ กรุงศรีอยุธยา เมืองหลวงของอาณาจักรไทย ถูกเผาทำลายโดยกองทัพพม่าของพระเจ้ามังระ เมืองแตก ราชวงศ์ล่มสลาย ประชาชนสิ้นที่พึ่ง แผ่นดินไทยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ และท่ามกลางความมืดมน มีขุนนางคนหนึ่ง นามว่าพระยาวชิระปราการ หรือสินผู้เป็นเจ้าเมืองตาก ได้รวบรวมไพร่พลฝ่าวงล้อมพม่า เดินทัพกลับมาทางตะวันออก และตั้งมั่นที่เมืองจันทบุรี เขารวบรวมเสบียง ทหาร และเรือรบ ก่อนยกทัพกลับมาตีกรุงศรีอยุธยาคืนในเวลาเพียงเจ็ดเดือนหลังเสียกรุง และสร้างเมืองใหม่ขึ้นที่ธนบุรี ในนามสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นักรบผู้กู้ชาติที่กลับจบชีวิตลงด้วยชะตากรรมอันน่าปริศนา กษัตริย์นักรบผู้ไม่หยุดนิ่ง พระเจ้าตากสินทรงเป็นนักรบที่ห้าวหาญ ตลอด สิบห้า ปีแห่งการครองราชย์ พระองค์ทรงออกศึกมากกว่า สามสิบ ครั้ง ทั้งการปราบกบฏภายใน ป้องกันพม่าที่ยังรุกคืบ และรวบรวมหัวเมืองล้านนา ลาว เขมร ให้กลับมาอยู่ภายใต้การปกครองของสยามอีกครั้ง พระองค์มิได้ปกครองด้วยอำนาจจากสายเลือด แต่ด้วยความสามารถ ความเด็ดขาด และการลงมือจริง ทรงสร้างชาติไทยขึ้นใหม่ด้วยมือเปล่า ในยุคที่ไม่มีใครเชื่อว่าจะทำได้ พระยาจักรี มือขวาผู้เคียงบ่าเคียงไหล ในการกู้ชาติครั้งนั้น พระเจ้าตากสินมีเพื่อนร่วมรบคนสำคัญ คือเจ้าพระยาจักรี ผู้เป็นขุนศึกมือหนึ่ง มีความสามารถด้านการรบและการบริหารอย่างโดดเด่น พระยาจักรีมีบทบาทสำคัญในหลายศึก โดยเฉพาะการยึดหัวเมืองทางใต้และลาว ทั้งยังช่วยวางระเบียบการปกครองและกฎหมาย ถือเป็นมันสมองและกระดูกสันหลังของราชอาณาจักรธนบุรี ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองเปรียบเสมือน กษัตริย์นักรบกับแม่ทัพใหญ่ผู้ซื่อสัตย์ จุดเปลี่ยนแห่งราชอำนาจ ทำไมต้องเปลี่ยน แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ธนบุรีเริ่มสั่นคลอน พระเจ้าตากทรงเผชิญความกดดันจากการบริหารราชการ ทรงหันเข้าหาศาสนาอย่างเคร่งครัด และเริ่มมีคำสั่งรุนแรงผิดวิสัย จนเกิดความตึงเครียดในหมู่ขุนนาง บางบันทึกกล่าวถึงการลงโทษขุนนางอย่างโหดเหี้ยม และความคลุ้มคลั่งจากความเครียดที่สะสมจากศึกสงคราม เมื่อสถานการณ์เริ่มไม่แน่นอน ขุนนางผู้ใหญ่จึงปรึกษากัน และตัดสินใจให้เจ้าพระยาจักรี ซึ่งขณะนั้นกำลังนำทัพกลับจากเขมร ขึ้นรับอำนาจในการจัดระเบียบแผ่นดินใหม่ จุดจบของวีรบุรุษ จุดเริ่มต้นของราชวงศ์จักรี ในปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบสอง พระเจ้าตากสินมหาราชถูกปลดจากราชสมบัติ และถูกประหารชีวิตที่วัดบางยีเรือ จากนั้นเจ้าพระยาจักรีได้รับเชิญขึ้นครองราชย์สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์บนฝั่งพระนคร และขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรก แห่งราชวงศ์จักรี ในนามพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงวางรากฐานใหม่ให้แก่สยาม ทั้งด้านปกครอง ศาสนา กฎหมาย และวัฒนธรรม แผ่นดินที่เคยแตกสลายเริ่มฟื้นคืนอีกครั้ง พระเจ้าตากสินมหาราช คือกษัตริย์นักรบผู้สร้างชาติ แม้จะไม่ได้อยู่ในอำนาจยาวนาน แต่พระองค์คือต้นทานการกู้เอกราช ขณะที่เจ้าพระยาจักรี คือกษัตริย์นักบริหาร ผู้รับช่วงต่อและวางรากฐานประเทศใหม่ให้มั่นคงยิ่งกว่าเดิม สองบุคคล สองแบบอย่าง หนึ่งคนสร้างแผ่นดิน อีกหนึ่งคนหล่อหลอมชาติให้มั่นคง และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของไทย จากกรุงศรีอยุธยาสู่ธนบุรี และจากธนบุรีสู่รัตนโกสินทร์